สวัสดีค่ะ ราคาทองวันนี้ 21 มกราคม 2569 ผันผวน 19 ครั้งทะลุ 72,000 บาทแล้วรีบตัดสินใจ ราคาทองวันนี้ 21 มกราคม 69 สมาคมค้าทองคำผันผวน 19 ครั้ง พุ่งแรงกว่าเมื่อเช้าทะลุ 72,200 บาท เทียบราคาปิดวานนี้ ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 72,200 บาท ราคาทองคำประจำวันที่ 21 มกราคม 69 ปรับเพิ่มขึ้น 1,800 บาท เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา โดยทองรูปพรรณขายออกที่บาทละ 72,200 บาท อ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์เมื่อเวลา 11:42 น.ทองคำแท่ง 96.5% ในประเทศ รับซื้ออยู่ที่บาทละ 71,300 บาท ขายออก 71,400 บาทตามประกาศครั้งที่ 19 ของวันนี้ ด้านราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ 69,872.44 บาท ขายออกที่ราคา 72,200 บาท ส่วนราคาทองคำโลกโกลสปอตอยู่ที่ 4,862 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สรุปราคาทองวันนี้ 21 มกราคม 69 ประกาศครั้งที่ 19 ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 71,300 บาท ขายออกบาทละ 71,400 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 69,872.44 บาท ขายออกบาทละ 72,200 บาท ขอบคุณข่าวสดค่ะ